คลิปนี้พาทุกคนมาทำกรอบใบงานวันคริสต์มาสกันครับ จากคลิปก่อนที่พี่ลงวาดรูประบายสีวันคริสต์มาสไป หลายคนอยากให้ทำกรอบใบงานบ้าง คลิปนี้พี่ก็เลยเอาไอเดียกรอบใบงานวันคริสต์มาสมาฝาก ใครอยากทำตามก็สามารถเซฟคลิปไว้ได้เลย ใช้เป็นกระดาษร้อยปอนด์ขนาด เอ สี่ กรอบใบงานวันนี้รายละเอียดจะเยอะหน่อย พี่เห็นหลายคนขอแบบสวยๆรายละเอียดก็เลยเยอะหน่อย ใครที่ดูแล้วเอาไปทำตามพี่เชื่อว่างานที่ออกมาสวยแน่นอน แต่ว่าทุกคนสามารถเอาไปดัดแปลงกันได้นะครับ ออกแบบเองได้เลย ในการระบายสีพี่ก็จะลงหลายเฉดสี เพราะอยากให้งานออกมามีสีสันที่สดใสเข้ากับเทศกาลคริสต์มาส วันนี้พี่ก็เลยเลือกใช้สี pink เห็นแบบนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นเพราะเป็นสีไฮบริดรุ่นใหม่จาก Master Art ที่มีด้ามจับระบายเหมือนสีไม้ปกติเลย แต่พิเศษตรงที่สามารถระบายเป็นสีน้ำได้ เพียงแค่ใช้พู่กันจุ่มน้ำแล้วมาแต้มก็สามารถระบายน้ำได้แบบนี้เลย ตอนระบายเนี่ยรู้สึกเลยว่าสีนุ่มลื่นมาก ไม่ต้องกดแรงแถมสีที่ออกมาคือเนียนทึบไม่มีจุดขาวหลงเหลือเลย ระบายเต็มพื้นที่ได้ไวเพราะไส้มีขนาดใหญ่ถึงเจ็ดมิลลิเมตรและไม่ต้องถมซ้ำหลายรอบ อย่างต้นคลิปที่พี่บอกว่าอยากให้งานออกมามีสีสัน ซึ่งใช้สี pink แล้วตอบโจทย์มาก เพราะระบายแล้วสีสดเวลาเกลี่ยหรือผสมสีก็ง่าย ในกล่องจะแถมกบเหลามาให้ด้วย หลังจากเหลาเนื้อสีที่ออกมาก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าสามารถเก็บไว้จากนั้นก็ใช้น้ำมาแต้มแล้วก็ระบายเป็นสีน้ำได้แบบนี้เลย คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็น detail การลงสีแบบชัดๆ เผื่อทุกคนอยากไประบายสีตามสำหรับใครที่ผสมสีแล้วรู้สึกว่าสีไม่เข้ากันให้ใช้พู่กันจุ่มน้ำแล้วมา blend สีให้ผสมกัน แค่นี้สีก็เนียนเข้ากันแล้ว เวลาที่ระบายออกนอกกระดาษก็ไม่ต้องกลัวเลอะเพราะสามารถเช็ดออกได้ ดีมากเลยครับสำหรับสี pink รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบทั้งการระบายแบบสีไม้และเทคนิคสีน้ำหลังการใช้งานอย่าลืมเช็ดกบเหลาและปิดฝาสีด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับกรอบใบงานวันคริสต์มาสของเราวันนี้เต็มสิบให้กี่คะแนน คอมเมนต์บอกพี่หน่อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Merry Christmas ครับทุกคน
Shining so brightly everywhere.